สบายดีสบายดีวันวาเลนไทน์ีเรากินอย่างยากินอย่างจนอแบบนี้เปลือปลาปียย่งกนีม้วนวนเลนไทน์มนอย่างวันวันวาเลนไทนมาเทียวเด้อพาสามามาเทียว ก,กินยังไอพี่แต่กินยังฮะกินเข่าวหรอสบายดีทุกคนเด้อ มืนน่อกีเ้เดอกได้าะได้าอก,กันจักดอกเด้ทั้งนี้บ่มีดอกให้หรอกมีแต่ผ้ามาเที่ยวถ้ามากินมาเที่ยวจบดอกพอหายหายทุกค์เกินอยู่ดอกสุดาไหอะไรอ๋นอนี่คนทงจอเนี่ยอน,อนอนนอนน้อยมั่นี่หายลือ้อ

chế phân trại ngân tiểu văn ngừng hoàn tí đinh à lòi đủ à lòi chế có phản chế có con nana ni gan gan ni